เรื่องการใช้อากาศยานไร้คนขับใช้ UAS หรือโดรนที่เราเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยในปัจจุบันมันก็มีปัญหาหลายประเด็น อันดับแรกเลยถ้าเกิดมองแบบ ความตั้งใจในการใช้ในทางที่ผิดเป็นแบบ bad guy เอามาใช้ในการก่อเหตุในการ ใช้เป็นโดรนตรวจการในการ จะทำร้ายเจ้าหน้าที่เอาโดรนนั้นเป็นกามิกาเซ่โดรนหรือว่าเป็น payload ติดระเบิดทิ้งลงมาตรงเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ มันทำได้มันเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ของโลก ตรงเนี้ยเรายังไม่คุยกันเรื่องของการ anti drone หรือว่าการ counter UAS ใน episode นี้นะครับแต่ก็บอกว่านี่ก็คือหนึ่งปัญหาและอีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องของ regulators ที่มากมาย แค่จะขอมีก็ต้องขออีกที่หนึ่งจะขอใช้ก็ต้องขออีกที่หนึ่งตรงนี้วุ่นวายมาก นั่นก็คืออีกหนึ่งปัญหาแต่ตอนเนี้ยปัญหาที่น่าสนใจที่ทางผู้กองเพชรได้หยิบยกขึ้นมาก็คือการ ใช้ห้วงอากาศร่วมกันบางครั้งก็คับคั่งเสียเกินมันส่อไปในทางที่จะเกิดอุบัติเหตุในการชนกันของโดรนแล้วก็ชนกันบนอากาศแล้วตกมาโดนพี่น้องประชาชนได้อีกมันก็เป็นอะไรที่ดูน่าอันตรายเหมือนกันแล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวายได้เพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็ต้องมีการควบคุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในการที่เราจะจัดสรรห้วงอากาศให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดทุกส่วนที่มีวัตถุประสงค์ในการใช้โดรนตามที่ทางผู้กองเพชรได้พูดไปเนี่ย ใช้ร่วมกันอย่างทุกคน happy ทุกฝ่ายเนี่ยเราควรจะมีแนวทางยังไงดีครับกับการจัดการเรื่องพวกนี้
นี่ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับตามกฎหมายเนี่ย จริงอยู่ที่การขออนุญาตขึ้นบินโดรนเนี่ยสำหรับที่ไม่ใช่หน่วยงานราชการ5หน่วยนะครับก็คือ ก็ต้องขอการบินพลเรือนก็จริงครับแต่ถามว่าพอจะบินหน้างานปุ๊บการบินพลเรือนเขาก็ไม่ได้มามีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะมาบอกว่าเฮ้ยคนนี้ขึ้นได้คนนี้บินลง นะครับไม่มีกฎหมายไม่ได้กำหนดและเขาก็ยังไม่ รับอำนาจหน้าที่ในมาดำเนินการในส่วนนี้นะครับส่วนที่ว่าเราเคยได้ยินเรื่องบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับอันนั้นเขาก็จะแจ้งว่าถ้าต้องเป็นความสูงระดับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะน่าจะเป็น 1,250 ฟุตขึ้นไปนะครับเขาถึงจะดู ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นเขาไม่ดูนะครับ กฎหมายก็ยังไม่ได้รองรับให้เขาจะต้องมาดูเรื่องของการบินโดรนซึ่งเราบินโดรนกันอย่างเก่งสุดก็คงไม่เกินประมาณ200เมตรนะครับซึ่งนั่นคือสูงมากๆแล้วที่เราจะบินกันในพวกภารกิจต่างๆก็บินประมาณสัก45เมตรถึง90เมตรนะครับสูงสุดก็ประมาณ120เมตรเท่าที่เคยผมทำงานมาเนาะพวกงานทางความปลอดภัยหรืองานสำรวจอื่นๆนะครับผม ก็ พอไม่มีเจ้าภาพตามกฎหมายปุ๊บ เราก็ต้องมาอนุโลมกันตามเหตุไปเช่น ถ้าเป็นเรื่องอาชญากรรมนะครับปิดล้อมตัวประกันแบบเนี้ย ผู้บัญชาการเหตุการณ์ในที่นั้นก็คงจะเป็นฝ่ายตำรวจฝ่ายเดียวนะครับก็อาจจะเป็นท่านผู้กำกับสถานีตำรวจหรือเป็นผู้บังคับการพื้นที่หรือเป็นผู้บัญชาการหรือสูงไปกว่านั้นระดับตลก็ได้นะครับ ก็จะเป็นผู้บัญชาผู้ควบคุมเหตุการณ์ควบคุมกำลังคนทั้งหมดที่ปฏิบัติงานในวันนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของสาธารณภัยนะครับพวกภัยพิบัติทั้งหลาย